หยาดฟ้า มารองบาท งามผุด ผาดพิ ลาด ชม
ฝีพาย แถวข้างเคียง ฝีพาย ประจำที่ ในการขึ้นบนเขียงนะครับ จัดระเบียบร่างกายของตัวเองให้เรียบร้อยประกอบไปด้วยนะครับการนั่งนะครับแยกเท้าทั้งสองข้างออกประมาณ1 คืบจากนั้นการวางมือที่บริเวณหน้าขาให้นิ้วทั้ง5เรียงชิดติดกันห่างจากหัวเข่ามาทางลำตัวประมาณ1ฝ่ามือแนวนอนนะครับพายนะครับดึงให้ชิดก้นนะครับห่างจากไม้ทับกระทงประมาณ1คืบและให้ด้ามพายเลยไปทางก้นประมาณ1คืบเช่นเดียวกันนะครับเสร็จเรียบร้อยต่อไปเป็นการฝึกในท่าตรงนะครับ คำสั่งจะใช้คำสั่งว่าทั้งหมดตรงนะครับให้กระตุกลำตัวขึ้นให้แข็งแรงประหนึ่งมีเข็มมาทิ่มก้นนะครับให้แข็งแรงนะครับ ต่อไปเป็นการปฏิบัติ ทั้งหมด ดีครับ ต่อไปเป็นท่าพักนะครับท่าพักให้หย่อนตัวลงนะครับให้พร้อมนะครับเหมือนกับหยดน้ำที่ตกจากที่สูงนะครับให้หายปุ๊บนะครับบัง ทั้งหมด พัก อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อความชำนาญและนะครับสร้างความมั่นใจในการฝึกทั้งหมด พัก ทั้งหมด พัก ต่อไปนะครับจะสั่งนะครับทำความเคารพด้วยท่าถวายบังคมนะครับพยายามดูให้พร้อมในเรื่องของการขึ้นการลงทั้งถวายบังคมขึ้นและถวายบังคมลงนะครับทั้งหมด เรียกถวายบังคม ถวายบังคมขึ้น สองกราบให้พร้อมกันนะครับ เอนตัวให้รู้สึกว่าหน้าท้องตึงนะครับหลัง นะอย่าให้งอนะครับส้นมืออย่าให้เปิด แนวข้อศอกนะครับอย่าให้กางออกเอาไว้พองามบัง ถวายบังคมลง สองกราบไล่ให้พร้อมนะครับเสร็จปุ๊บโน้มตัวเอ็นตัวมาให้อยู่ในลักษณะท่าเตรียมให้สวยงามถวายบังคมขึ้น สองกราบพยายามดูกันนะครับดูกันขึ้นให้พร้อมลงให้พร้อมเพื่อความสวยงาม ถวายบังคมลง ไม่เร่งจังหวะนะครับรักษาจังหวะ ให้ดี ถวายบังคมขึ้น ดีครับดีสวย ถวายบังคมลง ต่อไปจะใช้คำสั่งว่าจับพายนะครับใช้การเอี้ยวตัวจับพายและเปิดจังหวะทันทีนะครับ ฟัง จับพาย ดีครับจับปุ๊บพลิกปั๊บนะครับ ต่อไปคำสั่งจะใช้คำสั่งว่า ให้ออกนะครับให้ยกพายพ้นศีรษะคนข้างหน้านะครับประมาณ1 คืบนะครับจากนั้นวาดพายมาอยู่ข้างลำตัวนะครับสิ้นสุดให้มือที่อยู่ทางด้านด้ามพายอยู่ปากกระเป๋านะครับมือที่อยู่ทางด้านด้ามพาย อยู่กึ่งกลาง ผิดจุดนะครับอยู่หน้าแนวร่องไหล่ด้านในนะครับฟัง นิ่งครับสายตามองตรงมาด้านหน้าต่อไปปิดจังหวะพร้อมกับนับนะครับเดินพาย มือบนแนวตามือล่างแนวหัวเข่าให้ได้นะครับ สำรวจตรวจสอบตัวเองเพื่อให้เกิดความถูกต้องตามแบบฝึกนะครับสิ้นสุดจังหวะหนึ่งมือทางด้านด้ามพายอยู่แนวตาหรือหางคิ้วนะครับมือใบพายอยู่แนวหัวเข่าสูงจากหัวเข่า1ฝ่ามือตั้งนะครับพายตกเฉียงไปด้านหน้าลักษณะใบพายแบนราบนะครับแนวพายช่องไฟต้องได้นะครับต่อไปจังหวะ2พุ่งตัวแข็งแรงพลิกมือทางด้านด้ามพายหงายขึ้นนะครับเอาไป จังหวะ2สิ้นสุดจังหวะนะครับ พายนะครับใบพายต้องห่างจากกระทงของคนข้างหน้าประมาณ1 คืบนะครับอยู่กึ่งกลางกระทงของคนข้างหน้านะครับคอพายเสมอกับ กระทงนะครับมือทางด้านหน้าพายนะครับอยู่เหนือศีรษะขึ้นไปประมาณ1 คืบนะครับห่างจากศีรษะ1 คืบเช่นเดียวกันทิ้งศอกไปด้านหน้าอย่าให้หัวไหล่ตึงนะครับต่อไป3 4นะครับลากพายถึงหัวเข่านะครับเปิดเฉียงออกด้านข้าง45 องศาลำตัวตั้งตรงวางพายที่หน้าขาและจัดระเบียบด้ามพายให้เรียบร้อยนะครับโดยให้ห่างหัวเข่าประมาณ1ฝ่ามือแนวนอนและให้ห่างจากสะโพก1ฝ่ามือแนวนอนเช่นเดียวกัน เอาไป
3 4
ต่อไปจังหวะหนึ่งนะครับ ต่อไป4ไป1นะครับ เอาไป
1
ดูแนวพายดูช่องไฟให้ดีนะครับ พยายามกดมือด้ามพายลงให้พายขนานกับพื้นนะครับให้สวยแนวพายช่องไฟนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับต้องช่วยกันนะครับความสวยงามจะอยู่ที่นะครับระดับพายแนวพายหรือช่องไฟพร้อมกันนั้นระเบียบของร่างกายนะครับ จังหวะที่2เอาไป
1
3 4ต่อเนื่องเลยนะครับ เอาไป
3 4
การโน้มตัวการพับเอวให้พร้อมนะครับในจังหวะที่โน้มตัวนะครับส่งมือที่ด้านใบพายออกมาพร้อมกันเลยนะครับฟัง4มา1นะครับ เอาไป
1
เอาไป
1
เอาไป
3
ฟัง ให้ลง นะครับต่อไปนะครับสั่งนะครับหรือให้สัญญาณเสียงกระทุ้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับเป็นจังหวะ นะครับตั้งแต่จังหวะหนึ่งนะครับและกระทุ้งอีกหนึ่งครั้งก็เป็น2 3 4นะครับเพื่อเป็นการเปิดจังหวะสร้างความคุ้นเคยให้กับพวกเรา ลากเลยครับ2 3 4เลยเอาไม้ฟังทั้งหมดเตรียมไป นะครับ หนึ่งโป๊กนะครับ มาจังหวะหนึ่งนะครับพออีกหนึ่งโป๊กเป็นจังหวะ2 3 4เลยนะครับฟัง ลากเลยครับลากเลย ครับนิ่ง ลาก ไม่ต้องแช่นะครับจังหวะสองไม่ต้องแช่นะครับพลิกปุ๊บลากปั๊บเลย ผมพยายามจะกระทุ้งจังหวะให้ใกล้เคียงกับการพายจริงนะครับ ทั้งหมด หยุดให้ลง นะครับต่อไปกระทุ้งหนึ่งครั้งหนึ่งรอบหมายความว่า1 2 3 4นะครับแล้วไปหยุดที่จังหวะ4นะครับ โน้มตัวส่งพายปุ๊บพิงปุ๊บพลิกปุ๊บลากปั๊บเลยนะครับ อยู่จังหวะ4นะครับต่อไปจะเป็นกำหนดรอบนะครับให้นับที่จังหวะ4 5รอบ
5 รอบ
เอาเลย
1
โน้มพุ่ง พลิกลากลำตัวตั้งตรง
2
นิ่งครับนิ่งระเบียบร่างกายนะครับเรื่องของการโน้ม
3
ต้องให้เกิดความพร้อมนะครับถึงจะเกิดความสวยงามจุดเน้นย้ำคือเรื่องของลักษณะของใบพาย
4
นะครับ
5
เพิ่มอีก5รอบนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับพร้อมกันนั้นช่วยสำรวจตรวจสอบในเรื่องของรายละเอียดแต่ละท่าประกอบไปด้วยจังหวะ1 2 3และ4นะครับ ของแต่ละจังหวะนะครับว่ามือบนมือล่างนะครับมือด้ามพายมือใบพายนะครับอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการสำรวจตรวจสอบให้เกิดความสวยงามนะครับตามแบบและตามตำราของการฝึก5รอบ
5 รอบ
เอาเลย
ยืน ตรง เดิน สี่
การโน้มตัวสวยงามครับดี
ห้า
ฟัง นะสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าการฝึกในเรื่องของการพายทั้งจังหวะ 1 2 3 และ 4 นะครับเราก็เริ่มเปิดจังหวะนะครับในเรื่องของความสวยงามและในเรื่องของแนวพายช่องไฟต่างๆนั้นนะครับเราต้องอาศัยช่วงระยะเวลาของการปฏิบัตินะครับเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงนะครับขอความร่วมมือนะครับฝีพายทุกนายนะครับในการปฏิบัติเราต้องช่วยกันทั้งในเรื่องของการระวังตัวนะครับในการสำรวจตรวจสอบในแต่ละจังหวะนะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องและความสวยงามสมบูรณ์สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการปฏิบัติและการฝึกซ้อมคงเอาไว้เท่านี้ทั้งหมดให้เข้า เตรียมถวายบังคม ถวายบังคมขึ้น ให้พร้อมให้สวยนะครับ ถวายบังคมลง ถวายบังคมขึ้น ถวายบังคมลง ถวายบังคมขึ้น ถวายบังคมลง ทั้งหมด สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับในท้ายทุกนายที่ให้ความร่วมมือในการฝึกนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติวันนี้ก็ถือว่ามีความก้าวหน้านะครับไปอีกระดับหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เรามาทบทวนและฝึกกันต่อเพื่อสร้างความมั่นใจและก็ดูในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละท่าของแต่ละจังหวะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเชิญครับ